สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเลขวิ่งล่างประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะสำหรับที่เราจะเรียนกันในงวดของวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันแรกก็เรียนแนวทางของบนไปนะประมาณสามสูตรด้วยกันสำหรับงวดนี้ก็จะมาวางเป็นล่างบ้างนะคะ สลับกันเนาะล่างอาจารย์จะเปิดด้วยสูตรเลขวิ่งนะคะ สูตรนี้ก็จะใช้แสนคูณด้วยสองบวกหมื่นคูณสองบวกหน่วยล่าง <coughs> บวกสิบครั้งที่หนึ่งหน่วยครั้งที่หนึ่ง สิบครั้งที่สอง สิบครั้งที่สามคูณด้วยสาม ร้อยครั้งที่สี่คูณด้วยสองและบวกสี่คงที่มีค่าเท่ากับ x แบบตัวเดียวเลยนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวอาจารย์จะไล่ให้เป็นงวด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 เอ่องวดงวดไปเนาะนี่แหละค่ะเดี๋ยวดูเล็งดูซิเห็นไหมโอเคเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์เก้านะคะเป็นงวดที่หนึ่ง ศูนย์เก้าตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราลองมาแกะสูตรกันสักงวดหนึ่งนะงวดที่ออกหกหนึ่งนะคะมาทำเป็นตัวสูตรตามคำสั่งสูตรนะคะตัวแรกคือแสนแสนก็คือเลขหนึ่งหนึ่งคูณสองได้สองหลักหมื่นเลขศูนย์คูณสองได้ศูนย์หน่วยล่างหนึ่ง สิบครั้งที่หนึ่งสองหน่วยครั้งที่สองเก้าอ้าวหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมหน่วยครั้งที่หนึ่งเก้าต่อไปก็สิบครั้งที่สองสามสิบครั้งที่สามเก้าคูณกับสามเป็นยี่สิบเจ็ดร้อยครั้งที่สี่หกคูณสองเป็นสิบสองตัวสุดท้ายนี่ก็คือสี่คงที่เราก็ทำแบบนี้ทุกงวดนะคะทำการบวกกันสองศูนย์หนึ่ง สองนี่ก็เป็นห้า ห้ากับเก้าก็เป็นสิบสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบนะได้เลขศูนย์งวดแรก ก็ออกมาที่ ศูนย์เก้า งวดที่สองอาจารย์ก็แกะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะตามนี้เลยเนาะแล้วเราก็ลองบวกดูสองกับเก้าเป็นสิบเอ็ดบวกสี่เป็นห้า เป็นแปดเป็นสิบสาม สามกับเจ็ดเป็นสิบหมดไปเหลือเลขสี่ยกมาออกสี่สาม ต่อไปงวดที่สามนะคะ แปดแปดเป็นสิบหก แล้วก็เป็นเก้าเป็นสิบสี่ สี่หกก็เป็นสิบหมดไปแล้วนะคะ สามสี่หกนี่ก็เป็นสิบสาม สามก็สี่เป็นเจ็ดออกเจ็ดเก้า อ้าว สูตรนี้เอ่อมันชอบมาในแนวทางของหลักสิบนะคะมันชอบเดินที่หลักสิบ วิ่งตัวเดียวเนี่ยนะคะ ต่อไป งวดที่สี่ สี่ศูนย์เก้าเจ็ดนี่ก็เป็น ยี่สิบพอดีเลยเนาะก็เป็นเลขศูนย์ ศูนย์หมดไปนะห้ากับสี่เป็นเก้า เก้ากับ สี่ก็เป็นสิบสาม สามกับสี่เป็นเจ็ดนะออกเจ็ดแปด ต่อไปงวดที่ห้า แปดสามนะคะเป็นยี่สิบสี่ สี่กับเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดเป็นสิบสองนะสองกับเจ็ดก็เป็นเก้าเอาได้เลขเก้านะออกเก้าศูนย์ ต่อไปงวดที่หก หกศูนย์สองสองสี่นี่ก็เป็นสิบหมดไปนะห้ากับแปดก็เป็นสิบสาม สามกับสี่เป็นเจ็ดออกเจ็ดเก้านะ ต่อไปงวดที่เจ็ดนะ เราก็มาดูแปด แปดเป็นสิบหก หกกับเก้าเป็นสิบห้าเป็นเจ็ด เจ็ดกับเก้าก็เป็นสิบหก หกเป็นแปด เป็นสิบสาม สามเป็นเจ็ด เจ็ดกับสี่ก็เป็นสิบเอ็ดนะ หนึ่งเจ็ด เลขหนึ่งใช่ไหม หลักสิบนะคะ เลขวิ่งตัวนี้ก็ มาดีนะท่านผู้ชม ตามนี้เลยเนาะ อันนี้เรามาดูงวดที่แปดนะคะงวดที่แปด แปดหกเป็นสิบสี่ สี่กับเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ด บวกเก้าเป็นสิบหมดไปแล้วนะคะสองกับสี่เป็นหกออกหกศูนย์ ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่เก้า สี่ศูนย์ศูนย์แปดเป็นสิบสองกับห้าก็เป็นเจ็ดเป็นสิบเอ็ด อ่าแล้วก็หนึ่งกับเก้าก็เป็นสิบหมดไปแล้วเหลือเลขสี่ตัวนี้ยกมาเลยนะออกสี่สอง เนี่ยเก้างวดรวดเลยค่ะแนวทางของ เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะเดินที่หลักสิบมาทั้งหมดเก้างวด ต่อมาเป็นงวดที่สิบ ศูนย์หกสองเป็นแปดกับเก้าก็เป็นสิบเจ็ด เจ็ดกับสี่ตัวนี้เลยเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งนะคะออกสามหนึ่งอ่ะงวดนี้ค่ะเลขหนึ่งหลุดจากหลักสิบเลยนะคะไปอยู่ที่หลักหน่วยแต่ว่าถ้าถามว่าตัวเดียวนะคะยังเดินอยู่นะคะยังเดิน มาตัวนี้นะเลขสามในแนวทางของหลักสิบแล้วส่วนเลขหนึ่งเป็นหลักหน่วยนะคะก็เลยสลับตำแหน่งอาจารย์ก็ตามให้นะสำหรับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็จะเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะคะงวดที่สิบเอ็ด แล้วก็มาดูนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปด หนึ่งนี่ก็เป็นสิบเก้า อ่ะ สี่เป็นห้า เป็นสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก หกกับสี่นี่ก็เป็นสิบเลยเลขแปดตัวนี้ยกมาค่ะเลขแปด นี่ค่ะได้เลขแปดนะคะสำหรับงวดที่แล้ว กลับมาอยู่อยู่ในแนวทางของหลักสิบนะจะเป็นแบบสิบหน่วยสิบหน่วยสลับกันหรือว่าจะเป็นสิบหรือว่าจะหลุดอ้าวได้หมดเลยเนาะ ค่ะ กลับมายังสิบเหมือนเดิมนะคะ ลองมาคำนวณงวดนี้นะ งวดที่สิบสองมาดูหลักแสนนะคะ ที่ออกแปดเก้าหลักแสนสี่ สี่สองเป็นแปด หมื่นสามสองหก หน่วยล่างเก้า สิบครั้งที่หนึ่ง สามนะหน่วยครั้งที่หนึ่งก็เก้า สิบครั้งที่สองเจ็ดสิบครั้งที่สามก็ เจ็ดสามเป็นยี่สิบเอ็ดนะใส่หนึ่งร้อยครั้งที่สี่หก หกสองเป็นสิบสองแล้วก็บวกสี่คงที่อ่า เราก็เอามาบวกกันแปดกับหก เป็นสิบสี่กับเก้าเป็นสิบสาม สามสามเป็นหก หกกับเก้าก็เป็นสิบห้า ห้ากับเจ็ดเป็นสิบสอง บวกหนึ่งเป็นสิบสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้ากับสี่เป็นเก้านะคะสำหรับงวดนี้ได้เลขเก้าตัวนี้เลย อ่า จะ มาอยู่ที่หลักหน่วยเหมือนเดิมไหมเลขเก้าหรือว่าจะอยู่ที่หลักสิบนะคะหรือว่าจะมาเป็นเลขตัวแทน เก้าก็เป็นเลขสี่ตัวแทนลดลงไปก็แปด สูงขึ้นมาก็ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์หรือว่าสี่นะคะ ตัวเดียวนะมันจะเดินต่อไปไหมนะเลขเก้า แต่ว่า มันก็อาจจะของเก่าอาจจะมาตัวหนึ่งก็อาจเป็นได้นะอย่างเช่นเคยออกเก้าศูนย์นะก็ออกเจ็ด เก้าศูนย์ก็มาเลขเก้า แล้วก็เป็นเจ็ดเก้าก็มาเลขเจ็ดแล้วก็หายไปนะไม่ไม่มีตัวเดิมอันนี้ก็หายไปไม่มีตัวเดิมอันนี้ก็หายไปไม่มีตัวเดิมอันนี้ก็หายไปไม่มีตัวเดิมนะคะ ถ้าลดลงไปก็ เป็นเลขแปดนะ แปดเก้าแล้วเพิ่มขึ้นมาก็เป็นเลขศูนย์หรือว่าถ้าเป็นเลขตัวแทนก็จะเป็นเลขสี่เนี่ยมันจะวนเวียนอยู่กับตัวนี้นะคะสัมพันธ์กับเลขเก้าตัวที่เราคำนวณมาได้นี่นะ แสดงว่างวดนี้ก็เลขวิ่งก็เป็นแนวทางของเลขเก้า อ่า จะมาตรงๆเป็นเลขเก้าเลยหรือว่าจะ เป็นเลขที่อาจารย์เขียนให้ด้วยดินสอเล็กๆนั่นนะคะ อันนี้ก็มาดูนะคะจากช่องนะ Me De Channel เดี๋ยวอาจารย์จะลอง ไล่ให้ดูอีกนิดหนึ่งนะคะเวเวลายังเหลือหน่อยนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม อ่ะเบิร์นขึ้นมาให้มันเห็นชัดๆเนาะเมื่อสักครู่นี้คำนวณกันไปก็ถูกต้องนะคะ อ่ะประมาณนี้ นะคะ งวดแรกเนี่ยเรามาได้เลขศูนย์นะเห็นไหมมันจะอยู่ที่สิบ งวดที่สองก็สิบ งวดที่สามก็สิบ สี่ก็เจ็ดแปดก็สิบ เก้าศูนย์ก็สิบนะ เจ็ดเก้าก็สิบ หนึ่งเจ็ดก็ยังสิบ แล้วก็หกศูนย์ก็หลักสิบนะคะ สี่สองก็ยังสิบอยู่นะคะแล้วพออันนี้ย้ายมานะเลขหนึ่ง ดูแบบนี้ชัดเจนเนาะ มันก็ย้ายมาสิบไม่มามาที่หน่วยนะคะ อาจารย์ยังคิดว่า งวดที่แล้วเราทำ หลักสิบก็ได้เลขคู่ใช่ไหมหลักหน่วยก็ได้เลขคู่อันนี้อาจารย์ก็เลยให้เป็นแปดหกนะคะท่านผู้ชมถ้าเลขเป็นเลขแปด ถ้าติดเลขแปดก็จะเป็นแปดหกเพราะว่าถ้าแปดสี่มันก็จะมายากนะแปดหกหรือว่าแปดศูนย์นะที่ให้ไปนะออกแปดเก้าเลยนะ เลขแปดก็ยังมาอยู่นะคะแต่ย้ายมาเป็นหลักสิบเหมือนเดิมนะคะ สิบ ทีนี้งวดนี้ มันจะเป็นสิบหน่วยสิบแล้วก็มาหน่วยหรือว่าจะจะยืนสิบนะหรือว่าจะหลุดอันนี้ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณานะคะ สำหรับหลักสิบนะคะท่านผู้ชม ถ้าเป็นแนวทางของหลักสิบล่างของเก่านะงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วจะมีอยู่หนึ่งสูตรที่อาจารย์วางไปให้ใช่ไหม ก็จะมีสูตรที่ คำนวณมาได้ หก หกแปดศูนย์ใช่ไหม งวดนี้มันก็จะเป็นแนวทางของ เออเลขคู่นะคะท่านผู้ชมถ้าเป็นอันนี้นะเดี๋ยวไปดูสูตร สูตรแบบห้าห้าหลักไอ้ของเก่าใช่ไหมเนี่ย อาจารย์คำนวณมาให้เนี่ยสามหนึ่งนะคะ แล้วก็หกแปดศูนย์เนี่ยออกมาที่ แปดใช่ไหมแปดเก้า อ่าสูตรนี้มันมันยังเข้าอยู่ค่ะ ก็ได้เลขแปดนะคะแบบนี้ เลขแปดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ สำหรับงวดนี้ก็ ก็น่าจะเป็นแนวทางของ เออ อัน อันห้าตัวมาตัวหนึ่งนั้นก็คือเลขคู่นะคะสำหรับสูตรที่เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์ให้ดูนั่นก็แนวทางของเลขคู่นะคะแล้วถ้าเกิดเป็นเลขคู่มันจะ เก้าตัวนี้มันก็จะไปอยู่แนวทางของเลขคี่อีกใช่ไหม มันก็จะไปเป็นเก้ามันจะเป็นไปได้ไหมฮะหรือว่าจะจะเข้าจะหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวเราเพิ่งจะเปิดนะคะแนวทางของล่างด้วยสูตรนี้สูตรแรก ยังมีแนวทางของ เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะที่งวดที่แล้วได้เป็นเลขแปดเหมือนกัน ได้แปดอีกอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวเรามาตามต่อนะว่างวดนี้เป็นเลขอะไรนะคะเอาเอาไว้พิจารณาดูก่อนแล้วกันหมายถึงว่าเราจะเก็บข้อมูลกันก่อนนะคะเก็บข้อมูลกันก่อนเดี๋ยว ตัวไหนมาเยอะๆแล้วเราค่อยเลือกนะคะ แบบนี้เลยเนาะอันนี้อาจารย์สไลด์ให้ เอฟ ซี นะคะช่อง Me De Channel ของสวนะคะสวก็อยากจะเห็นแบบชัดเจนเลยเนาะนี่ค่ะเลขเก้า อ่าตามนี้เนาะ ตะกี้นี้ก็ถ่ายเต็มๆไปให้แล้วนะคะก็น่าจะแคปหน้าจอไว้นะคะ สำหรับอันนี้อาจารย์ก็แค่จะสรุปให้ นะคะเห็นตัวใหญ่ๆ แบบนี้เลย อ่า เมื่อที่แล้วก็แปดเนาะแปดเก้า เดี๋ยวดูคลิปที่สองต่อไปเลยนะ เอาไว้คนละคลิปแล้วกันจะได้หาง่ายนะคะเอามาปนกันเวลาหาหายากอันนี้จะเป็นสูตรเลขวิ่งล่างนะคะเป็นสูตรที่หนึ่งนะคะและอยู่ใน อี พี ที่สี่นะคะได้เป็นเลขเก้าสำหรับงวดนี้งวดที่แล้วเลขแปดนะคะยังเดินอยู่กลับมาในแนวทางของหลักสิบเหมือนเดิม แล้วหลักสิบงวดนี้ถ้า เลขคู่มันมันหลุดอาจจะเป็นแนวทางของเลขเก้าก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าอาจารย์คำนวณมาแล้วสองสูตรหลักสิบได้เลขคู่นะคะท่านผู้ชมอาจารย์ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ